You make me feel so.
สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะกับรายการ U ยี่สิบเอ็ด X World Cup สองพันยี่สิบสอง นะครับผมเย่เย่เย่ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเป็นตอนท้ายๆของคอนเทนต์นี้แล้วนะครับก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่า ประเทศในวันนี้หรือว่าชาติที่ผมเลือกมาในวันนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งชาติที่หลายคนนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยผลงานในฟุตบอลโลกครั้งนี้เขาดูดีอยู่นะแล้วก็ต้องบอกว่านักเตะตัวจริงเนี่ยก็มีนักเตะดีๆเยอะนะอย่างแบบอังเดอายิวใช่ไหมรวมไปถึงโทมัสปาเตของเราด้วยนะครับผมแต่คนที่ผมเลือกมาในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นยังไม่ได้เป็นซุปเปอร์สตาร์มากแต่ผมเชื่อว่าเด็กคนนี้นะครับมี potential สูงมากๆแล้วก็คิดว่าอีกไม่นานไม่กี่ปีเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งหน้าเนี่ยเขาอาจจะกลายเป็นนักเตะเดอะแบกของทีมชาติกาน่าก็เป็นได้นะครับนั่นก็คือเด็กคนนี้เลยนะครับผมคามาดีนซูเลมาน่านะครับผมก็เขาจะเป็นใครนะครับก็มาติดตามกันได้ในคลิปเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ บี เค แปด นะครับผม บี เค แปด นะครับผมก็พี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับผมก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ บี เค แปด New นะครับผม บี เค แปด New นะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นกันนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ โอเคทุกคนทีมชาติกาน่าทุกคนคือผมรู้สึกว่ากาน่าเนี่ยมันก็มีนักเตะเก่งๆก็เยอะนะแต่พอผมไปดู line up จริงๆแล้วเนี่ยพอผมเห็นชื่อเด็กคนนี้ปุ๊บผมรู้สึกว่าผมไม่เลือกไม่ได้จริงๆเพราะว่าเอาจริงๆผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าเขาก็เป็นคนกาน่าเพราะตอนแรกเนี่ยเขาเหมือนกับว่าถือสัญชาติของฝรั่งเศสอยู่นะครับผมถือสัญชาติฝรั่งเศสในเกมอยู่ซึ่งโอเคมันอาจจะเป็นความผิดพลาดหรืออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าพอไปดูประวัติแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้เกี่ยวกับฝรั่งเศสเท่าไหร่นะครับก็เป็นคนกาน่าแท้ๆเลยนะครับนั่นก็คือเด็กคนนี้นะฮะที่ชื่อว่าคามาดีนะครับซูเลมาน่านะครับผมปัจจุบันก็อายุเพียงแค่ยี่สิบปีนะครับผมก็ซูเลมาน่าเนี่ยนะฮะเขาเล่นตำแหน่งปีกนะครับผมเอ่อเล่นเป็นปีกสามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวานะครับปัจจุบันอยู่กับทีมที่ชื่อว่าแลนนะครับผมในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าคนนี้เด็กคนนี้เก่งมากทุกคนเก่งมากๆมี potential สูงมากๆนะครับผมก็ประวัติของเขานะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาเป็นคนกาน่าแท้ๆเลยนะครับทั้งคุณพ่อและคุณแม่เป็นชาวกาน่าแท้ๆเลยนะครับเกิดและโตที่กาน่านะครับผมเกิดและโตที่กาน่าเลยนะครับแต่ว่าพออยู่ที่กาน่าเพียงได้ประมาณเพียงแค่ สามถึงสี่ ขวบนะครับผมเขาก็ต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่ในทวีปยุโรปนะครับเพราะว่าเพื่อเป็นการแบบเปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้นเพราะว่ามันน่าจะดีกว่ามันมันมันน่าจะดีกว่าในเรื่องของโอกาสต่างๆที่มันมีด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าโหเป็นการการเดินทางครั้งนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่มันผิดพลาดแต่ในทางกลับกันมันเป็นสิ่งที่มันถูกต้องด้วยซ้ำนะครับผมเพราะว่าพวกเขาเดินทางมาประเทศเดนมาร์กนะครับผมอยู่ประเทศเดนมาร์กนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเดนมาร์กเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มันก็ถือว่ามีคุณภาพชีวิตที่มันดีกว่ากาน่าอยู่แล้วคือผมก็ไม่ได้บอกว่ากาน่ามันแย่หรืออะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเมื่อ compare กับเดนมาร์กแล้วเนี่ยผมว่ามันโอเคกว่ามันพร้อมกว่ามันมีโอกาสมากกว่าให้เขานะครับผมก็โอเคเขาก็ย้ายมาอยู่เดนมาร์กกับครอบครัวนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่า ด้วยความที่เขามีทักษะกีฬาที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยทำให้พอเขามาอยู่เดนมาร์กเนี่ยเขาก็เล่นฟุตบอลที่เดนมาร์กมาเรื่อยๆแล้วก็ต้องบอกว่าโห นะครับต้องบอกว่าปังปังมากๆตั้งแต่เด็กนะครับเพราะว่าเพราะด้วยวัยเพียงแค่ สิบเอ็ด สิบสอง ปีนะครับผมก็มีหลายทีมมากๆในลีกเดนมาร์กเนี่ยมารุมแย่งติดต่อกันนะครับผมทั้งทีมจากลีกใหญ่ลีกรองก็ติดต่อกันมากมายแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้เลือกไปอยู่ที่ไหนเป็นที่เป็นทางซะทีเดียวนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าตอนนั้นเนี่ยเขายังต้องเรียนหนังสืออยู่แล้วก็บวกกับต้องทำงานช่วยที่บ้านด้วยฟุตบอลเนี่ยก็เป็นเพียงแค่เหมือนกับว่าเป็นงานอดิเรกเป็นกีฬาที่เล่นเฉยๆยังไม่ได้จริงจังมากนะครับแต่ว่าเหมือนกับว่าพอเล่นไปเล่นมาเล่นเรื่อยๆเนี่ยมันมันมันดีมากจริงๆแล้วก็มีข้อเสนอที่มันแบบหลากหลายเข้ามามากจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าสุดท้ายก็เป็นทีมที่ชื่อว่า เอฟ ซี Nordsjælland นะครับผม Nordsjælland ติดต่อมาแล้วก็ให้ข้อเสนอที่มันโอเคโอเคมากๆกับเด็กคนนี้แล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย ในอนาคตเนี่ยถ้าอยู่ Nordsjælland รวมไปถึงเป็นนักกีฬาฟุตบอลจริงๆเนี่ย มันน่าจะดีนะมันน่าจะทำประโยชน์ให้พวกเขาได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมแล้วก็โอเคก็เลยทำให้เขานะครับผมเลือกไปอยู่กับ เอฟ ซี Nordsjælland นะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าณตอนนั้นนะครับผมในช่วงแรกที่เขามาอยู่เนี่ยเขาก็ไปอยู่ทีมสำรองก่อนก็ไปเป็นเด็กฝึกแต่ต้องบอกว่าผลงานมันดีแล้วมันเก่งอ่ะมันเก่งมากมันทำให้เขาได้รับการเดบิวต์ขึ้นมาชุดใหญ่นอร์เจแลนด์เนี่ยเร็วมากๆด้วยวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองทุกคนนะครับเด็ก สิบเจ็ด ปีนะครับเด็กชาวกาน่า สิบเจ็ด ปีได้โอกาสเดบิวต์ให้กับนอร์เจแลนด์ในวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในฤดูกาลแรกเลยนะครับในฤดูกาลแรกและฤดูกาลเดียวก็คือปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมที่เขาได้รับโอกาสเดบิวต์ เอ้ยเออถูกต้องแล้วนะครับให้ให้เดบิวต์ให้กับนอร์เจแลนด์เนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเขากลายเป็นนักเตะชุดหลักตัวจริงของนอร์เจแลนด์ได้ทันทีเลยนะครับเพราะว่าในฤดูกาลนั้นนะฮะเขาลงเล่นไปถึง สี่สิบสอง นัดนะครับยิงไปได้ สิบสี่ ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ซึ่งต้องบอกว่าตัวเลขแบบนี้กับนักเตะวัยเท่านี้เป็นคนต่างแดนเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วยผมต้องบอกว่ามันไม่ธรรมดาเลยมันทำไม่ไม่ธรรมดาเลยแล้วมันก็ปังปังมากจริงๆนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าด้วยฟอร์มแบบนี้นะครับทำให้มีหลายทีมในลีกท็อปยุโรปมากขึ้นเนี่ยสนใจเขาติดต่อเขาแล้วก็เป็นแลนนะครับแล้วก็เป็นแลนที่มาติดต่อนอร์เจแลนด์บอกว่าอยากได้เด็กคนนี้อยากได้เด็กคนนี้มากๆเอามาร่วมทีมแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะนอร์เจแลนด์รู้ว่าเด็กคนนี้เก่งเด็กคนนี้เก่งและก่อนที่เขาจะขายเนี่ยเขาเพิ่งต่อสัญญากันไปไม่หมัดหมาเลยนะครับเอ่อต่อสัญญากันไปห้าปีนะครับต่อกันจะต่อยาวห้าปีไปแล้วทำให้แบบโอ้ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายหนักหน่อยนะจ่ายหนักเลยนะซึ่งแลน ทุกคนแลนไม่ใช่เป็นทีมระดับท็อปไม่ได้เป็นทีมที่รวยขนาดนั้นแต่พวกเขายอมจ่ายเงินถึงยี่สิบห้าล้านยูโรยี่สิบห้าล้านยูโรให้กับนอร์เจแลนด์เพื่อซื้อเด็กคนนี้มาร่วมทีมแล้วต้องบอกว่าโอ้โหมันบ้ามากมันปังมากนะครับเพราะว่าดีลเนี้ยมันถือว่าเป็นดีลประวัติศาสตร์ของแลนด์เหมือนกันเพราะว่าทำให้เป็นเขาเรียกว่าเขาเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของ สโมสรแลนด์ไปโดยเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงว่าเป็นนักเตะที่ลีกเดนมาร์กเนี่ยขายออกแพงที่สุดแล้วก็ก็เช่นกันด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าแลนด์ก็พอเซ็นสัญญาไปได้ปุ๊บเขาก็จับเซ็นสัญญากันยาวห้าปีเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าที่แลนด์เนี่ยนะครับผมโอ้โห เล่นดีเลยนะครับเล่นดีทันทีเลยเพราะว่าไม่ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากคือผมรู้สึกว่านักเตะแอฟริกาเนี่ยนะฮะนักเตะแอฟริกาอย่างซูเลมาน่าเนี่ยนะผมกับลีกเอิงเนี่ยมันเป็นที่มันคุ้นเคยกันอยู่แล้วเพราะว่าลีกเอิงก็มีนักเตะแอฟริกาเยอะและแลนก็เช่นกันที่แลนก็เช่นกันนะครับผมก็มีเพื่อนๆจากแอฟริกาเยอะเหมือนกันทำให้เขาไม่ต้องปรับตัวอะไรมากซะทีเดียวแล้วก็เพียงฤดูกาลแรกนะครับที่เขาอยู่แลนเป็นตัวจริงไปถึงยี่สิบสี่นัดนะครับยี่สิบสี่นัดนะครับยิงไปได้สี่ประตูกับอีกสองแอสซิสต์โอเคตัวเลขอาจจะยังดูไม่เยอะมากแต่ทุกคนลอง compare กับคุณภาพลีกที่มันกระโดดขึ้นมาจากลีกเดนมาร์กขึ้นมาสู่ลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยเฮ้ยคุณภาพมันก็ดีขึ้นเยอะมากนะคุณภาพมันต่างกันเยอะแต่ว่าเด็กคนนี้ได้ลงเล่นขนาดนี้แล้วทำทำผลงานได้แบบนี้ผมมองว่าถือว่าโอเคแล้วโอเคแล้วมากๆนะครับผมกับปีแรกของเขานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าด้วยฟอร์มแบบนี้นะครับมันจึงไม่แปลกเลยเลยที่ทำให้เขาเนี่ยถูกเรียกติดทีมชาติกาหน้าตั้งแต่เด็กเลยนะครับผมเขาติดทีมชาติกาหน้านะฮะครั้งแรกในวัยเพียงแค่สิบเก้าปีทุกคนนะครับสิบเก้าปีนะครับผมติดทีมชาติกาหน้าโอเคในช่วงแรกอาจจะยังไม่ได้ลงเป็นสำรองบ้างอะไรบ้างก็จริงแต่ว่าพอยิ่งเล่นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บเขากลายเป็นตัวหลัก เขากลายเป็นตัวหลักให้กับทีมชาติกาหน้าได้ทันทีถ้าหากว่าเขาไม่มีการบาดเจ็บเนี่ยผมมองว่าเด็กคนนี้นะโหแม่งมี potential สูงมากๆนะครับผมแล้วก็เช่นกันกับทีมชาติเขาติดทีมชาติมาแล้วทุกชุดนะครับชุด ยู สิบห้า ก็ติดแล้ว ยู สิบเจ็ด ก็ติดแล้ว ยู ยี่สิบเอ็ด ก็ติดแล้วรวมถึงทีมชาติชุดใหญ่เขาก็ติดแล้วเช่นกันนะครับปัจจุบันนะครับด้วยวัยเพียงแค่ยี่สิบปีอย่างที่บอกไปนะฮะเขาติดทีมชาติกาหน้าไปแล้วทั้งหมดสิบเอ็ดนัดนะครับยังไม่ยิงยังไม่จ่ายก็จริงแต่ผมมองว่าคุณภาพ potential เนี่ยสูงมากๆถ้าหากว่าหมดบรรดาตัวเก่าๆเก่าๆไปเนี่ยเด็กคนเนี้ยนะครับผมโอ้โหซูเลมาน่าเนี่ยกับกาหน้าเนี่ยผมว่าไม่น่าจะกลายเป็นเดอะแบกของชาติได้ไม่ยากเลยนะครับผมและผมก็เชื่อว่า โอเคว่าในบอลโลกครั้งนี้เขาอาจจะยังไม่ได้รับโอกาสมากนักก็จริงแต่ในอนาคตเนี่ยด้วยวัยแค่นี้พัฒนาได้อีกเยอะมากๆแล้วแลนเนี่ยพร้อมขายอยู่แล้วผมเชื่อว่าถ้าหากว่ามันฟอร์มดีในลีกเอิงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บหลายทีมในยุโรปที่มันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยจะต้องลุมแย่งเด็กคนนี้แน่นอนนะครับก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับผมสำหรับคามาดีนซูเลมาน่านะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็เหมือนเดิมนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ บี เค แปด นะครับผม บี เค แปด นะครับก็พี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ บี เค แปด New นะครับผม บี เค แปด New นะครับก็เหมือนฝากกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะก็ถ้าหากว่าถูกใจคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับผมก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับผมใกล้จะจบแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากไปดูตอนอื่นๆนะว่าจะมีนักเตะจากชาติไหนบ้างเป็นใครบ้างเนี่ยก็ไปย้อนดูกันได้ใน playlist เลยนะครับก็ทำไว้ให้แล้วนะครับผมขอบคุณนะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าน้องก็ยังเป็นนักเตะดาวรุ่งนะเนาะข้อมูลข้อมูลอาจจะยังไม่ได้ลึกมากก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ